สวัสดีครับ ผมเด็กชาย Tanadon Sankhonsri ม.3/3 เลขที่ 1ครับผม วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องภัยจากสื่อออนไลน์ รับฟังกันแล้วครับ
เด็กเยาวชนอาจเป็นทั้งเหยื่อและผู้กลั่นแกล้งเสียเอง สิ่งสำคัญที่ช่วยป้องกันได้ คือการไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัว เพราะยิ่งเปิดเผยมากยิ่งเป็นความเสี่ยง ซึ่งภัยอันตรายต่อเด็กและเยาวชนพบบ่อยได้โดยมีดังนี้ 1. ถูกกลั่นแกล้งรังแกออนไลน์ การที่เด็กถูกล้อเลียน กลั่นแกล้ง แฉ ประจาน ทำให้อับอาย เสียใจ กีดกันออกจากกลุ่มเพื่อน 2. ถูกติดตามคุกคามออนไลน์ การที่เด็กถูกติดตามความเคลื่อนไหวบนโซเชียล เช่น เฟซบุ๊ก อินสตาแกรม ถูกติดต่อสื่อสารที่ทำให้รู้สึกกลัว ถูกคุกคาม ไม่ปลอดภัย หรือไม่สบายใจ 3. ถูกล่อลวงให้พูดคุยเรื่องเพศที่ไม่เหมาะสม การที่เด็กได้รับการติดต่อพูดคุย หรือรับส่งเนื้อหาที่เพศที่ไม่เหมาะสมโดยที่เด็กไม่อาจสนใจหรือไม่ได้ร้องขอไม่ต้องการ 4. ถูกแบล็กเมล์ทางเพศ การที่เด็กถูกข่มขืน เรียกเงิน หรือแสวงหาผลประโยชน์อย่างอื่น โดยการกระทำทางภาพหรือวิดีโอทางเพศของเด็ก 5. ถูกล่อลวงทางเพศ การที่เด็กถูกผู้ใหญ่ติดต่อพูดคุยสร้างสัมพันธ์ให้เกิดความไว้วางใจ เพื่อแสวงหาประโยชน์ทางเพศ 6. เนื้อหาที่ผิดกฎหมายหรืออันตราย เด็กอาจเข้าถึงสื่อลามกอนาจาร การพนัน สารเสพติด อาวุธความรุนแรง ลัทธิความเชื่อ ค่านิยม พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เด็กอาจเลียนแบบครอบครองหรือเผยแพร่เนื้อหาที่ผิดกฎหมาย 7. เล่นพนันออนไลน์ การเล่นพนันออนไลน์มาในรูปแบบที่เด็กและเยาวชนเข้าถึงง่าย เช่น พนันบอล พนันในเกม สมัครเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อสุ่มรับรางวัล ทำให้เด็กคุ้นชินกับการเล่นพนันและการเสี่ยงโชค 8. สารเสพติดเกมและอินเทอร์เน็ต การที่เด็กหมกมุ่นเล่นวิดีโอเกมมากเกินไป โดยปราศจากการกำกับดูแลของผู้ปกครอง ก่อเกิดปัญหาสุขภาพจิต สูญเสียค่าใช้จ่าย หักเหเป้าหมายจากด้านการเรียนอาจนำไปสู่ปัญหาอื่นๆ และใช้เวลาออนไลน์มากเกินไปจนกระทบหน้าที่การเรียน สุขภาพ การเข้าสังคม หงุดหงิดไม่ได้ใช้ ล้มเหลวในลดเวลาออนไลน์ คือ เสพติดอินเทอร์เน็ต 9. ใช้สื่อโดยอายุยังไม่ถึงเกณฑ์ การที่พ่อแม่ให้เด็กใช้สื่อออนไลน์เร็วเกินไป ขาดการดูแลชี้แนะอาจทำให้เกิดผลเสีย เช่น เด็กต่ำกว่า 2 ขวบ ซน สมาธิสั้น ก้าวร้าว นอนไม่หลับ พัฒนาการล่าช้า เด็กอายุยังไม่ถึง 13 ขวบ ยังขาดวิจารณญาณในการแยกแยะข่าวสารข้อมูล การเลือกคบเพื่อนออนไลน์ อาจเชื่อข่าวปลอมข้อมูลเท็จ ถูกล่อลวงนัดพบ แล้วเกิดอันตราย 10. เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวมากเกินไป การเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวอาจทำให้เด็กตกอยู่ในอันตราย เช่น ถูกวิพากษ์วิจารณ์ ถูกนำรูปภาพไปตัดต่อให้เสียหาย ถูกนำข้อมูลไปแอบอ้างหรือใช้ในทางที่ไม่ถูก ถูกติดต่อรบกวนจากคนแปลกหน้า และอาจจะถูกลักพาทางขโมยก็เป็นได้ พ่อแม่ผู้ปกครองสอนให้ลูกหลานรู้เท่าทันภัยจากสื่อออนไลน์ได้ดังนี้ 1 สอนให้เด็กจัดการตัวตนและชื่อเสียงออนไลน์ รับผิดชอบต่อการกระทำบนโลกออนไลน์ 2. สอนให้เด็กใช้เวลาอย่างพอดีและเหมาะสม ไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ การงาน ชีวิตด้านอื่นๆ 3. สอนให้ยืดหยุ่นเข้มแข็งรับมือกับการกลั่นแกล้งได้ดี 4. สอนให้รักษาความปลอดภัยและตั้งรหัสผ่าน ป้องกันไวรัสเข้าคอมพิวเตอร์ การโจมตีระบบ 5. สอนให้รักษาความเป็นส่วนตัว ป้องกันข้อมูลส่วนบุคคลไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ 6. สอนให้คิดวิเคราะห์ สืบค้นแยกแยะ ไม่เชื่อทุกอย่างที่เห็นหรือรับมา 7. สอนให้ตระหนักการกระทำโลกออนไลน์ย่อมมีร่องรอยให้ตามสืบตัวได้เสมอ 8. สอนให้เข้าใจภัยอันตราย เห็นอกเห็นใจคนอื่น บริหารจัดการอารมณ์ตนเองบนโลกออนไลน์ให้ดี